ผมเรียน U T
แน่นอนว่าการเรียนแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการเรียนที่สอนในห้อง แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นการที่เรียนรู้คือคำว่า learn ไม่ใช่ study คือการนั่งเรียนจากตำรับตำรา มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ในรอบรั้วแม่ไซนั้น เราต้องการสร้างทุกคนให้มีแนวคิดทางด้านธุรกิจ มีความคิดที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อประโยชน์ของประเทศ เพื่อประโยชน์ของตัวเรา เราจึงใช้สโลแกนว่าเด็กหัวการค้า แต่เมื่อนักศึกษาเข้ามาปั๊บนักศึกษาจะอยู่ในครอบครัวหัวการค้าของ UTCC ค่ายลูกแม่ไซรอบรั้วแม่ไซของมหาลัยหอการค้าไทย การเรียนการสอนจะเป็นเรื่องของการ play with learn and play with fun คือการเรียนผสมผสานกับการเล่นการทดลองการทำงานจริงๆ เราจะเรียกระบบนี้ว่าระบบ เพลิน play and learn และแน่นอนว่าการ play with fun คือการเรียนรู้ต้องมีความสนุกในห้องด้วย มันเหมือนกับเป็นลักษณะของเพลิน and พลัน ก็คือเพลินพลันทันทีนะครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้จากการที่มีกรณีศึกษาจริง เรียนรู้จากการที่ทำธุรกิจจริง ๆ บางคนเข้ามาปีหนึ่งปั๊บจะถูกให้ไปปฏิบัติงานจริงในสถานที่ที่มีการจัดงาน มีการประกวดประขัน มีการแนะนำการท่องเที่ยว มีการทำธุรกิจ มีการลงพื้นที่ในภาคสนาม กับหลาย ๆ วิชาที่เราเตรียมไว้ให้ การเรียนนั้นจะเรียนด้วยเกม เรียนด้วยการเรียนรู้ประสบการณ์จริง และแน่นอนว่านี่คือระบบเพลินและพลันของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย